แม่นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชค วันชาวโลกชื่นชม วันพระบรมกูกูสันโธทนะลงมาเกิด ลงมาเปิดโลกา พระสัตถาผู้ก่อตั้งนออรหันต์ มารวมกันอยู่ในโลก จั่งเป็นโชคปัตตภี ท่านเศรษฐีปลูกข้าวเอาใส่เล้าในสาง ยังมีนางนอนาถ ผู้ฉลาดเมืองคน ชื่อว่าสาวหน้ามนคิ้วกอง คิงกลมคองนางแมน เป็นลูกแถนลงปอน ลงมาอยู่บ่อนพาราณสี เป็นนารีผุดผาด อยู่ปราสาทสามหลัง ไผได้ฟังชมชื่น จีล้นลื่นคนทั้งหลาย ปานเดือนหงายผิวพอง คิงกะคองงามงอน ตาอ่อนซ้อนมวยนาด ผิวพรรณขาดเครื่องไพฑูรย์ คนมีบุญมาสู่ มีนามว่าโพโส คอข้างจบคิ้วกอง แขนขาคองปานมาที สาวเศรษฐียักย้อย คิดค่อยๆ อยู่ในใจ ไผสิไปนำเอาเข้า พระพ่อเจ้าโกธา ตามไปหาบ่พ้อ จั่งได้ให้น้อยหนอนารี ไปขอพรจากพระฤาษีอยู่ในถ้ำ จึงหลุดตามอยู่ในผา จั่งได้มามักเฮ็ดข้าว จั่งได้เว้าต่อกันมา มีผญาปัญญาล้ำเลิศ คนจึงเกิดมาหลาย คนบ่ตายเพราะมีข้าว จั่งได้เป็นพระพุทธเจ้า กุกุเพราะบุญชูถวายบาตร จั่งฉลาดคนเฮา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว เจ้าอย่าเหลียวไปทางอื่น เจ้าอย่าตื่นไปไส อย่าไปไกลจากตา เจ้าอย่าว่าคนมายี เจ้าอย่าว่าคนมาสี มาตำมาเหยียด เจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอน คนอ่อนซ้อนบ่อึดอยาก คนเหลือหลากในโลกา เชิญเจ้ามาอยู่ในเล้า คนกินเจ้าโภชนา แม่นมีผลากะบ่แล้ว แม่นมีแก้วกะบ่เอา คนมาเซาส่องซออ่อนซ้อนหนอโภชนัง กินอีหยังบ่ทอเจ้า บ่ทอข้าวขาวขาว ใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าว เขาบอกกล่าวกันมา ข้าวอยู่นาเอาใส่เล้า เขาเอาเจ้ามานอนเฮือน เป็นปีเดือนได้เลี้ยงลูก เอาข้าวปลูก ฮอดข้าวปักลานเป็นข้าวสารอยู่ในตา เอามามาหนึ่งหวดลายสอง หอมมองมองมื่นเฮา เจั่งเอาเจ้าเลี้ยงพระเถรา จั่งเอามาทำบุญตักบาตร บ่ได้ขาดพระตถาคตา มีปัญญาคนได้กินข้าว คุณของเจ้าเหลือแผ่นสุธา เหลือธาราสมุทรแม่น้ำ คนทุกกำจึงแข็งแรง คนมีแฮงกินข้าวท่านบอก ของอยู่นอกบ่แม่นคนเฮา เขาก็เอาหมูหมาเป็ดไก่ เอามาใส่ห้ำแจกโฮยดิน สัตว์เก็บกินตามมีตามเกิด แสนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวง ยามเป็นฮวงเขาเก็บเขาเกี่ยว ยามเจ้าเหี่ยวเป็นเพียงใบเหลียง เอามาเถียงมัดไว้บ่แตก บ่ได้แขกไปไสมาไส คือดังใจมุงเฮือนกะได้ เถียงหลังใหญ่มุงเพียงเกินหนา อยู่เถียงนาอาศัยบ่ขาด บ่ประมาทคุณโภชนัง เอามาวางใส่เหล้าเต็มอ่าง จั่งได้นั่งว่ามุมะมุนมา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้านอนอยู่ท่งนำเขียดจะนา ขวัญบ่มาไปนำเขียดหม้อ อย่าเอานำหมู่ปูทาม ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย นางข้าวเจ้ากับนางข้าวเหนียว ปล่อยมาสามื้อนี้วันนี้ ต้นเขียวเขียวข้าวก่ำ ต้นบ่ต่ำข้าวดองามเกินน้อ แม่นข้าวงวงช้าง ดำสับวางแม่นข้าวมันปู งามปูรูนั่นแม่นขาวใหญ่ เพิ่นดำใส่หน้าทามเกินเพิ่นงามนำดอกฮอง ฮวงเพิ่นกองเป็นพวง เพิ่นเจ้านอนอยู่ท่งนำฮู นอนนำปูกี่รอ เชิญน้อยหนอมาอยู่สาง เชิญคำนางมาอยู่เล้า เจ้าอย่าเศร้าเสียสี ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าตกอยู่น้ำในตม ขวัญเจ้าตกอยู่ไฮ่ ขวัญข้าวใหญ่ข้าวปลาเข็ง อย่าไปสิงนำหมู่ อย่าไปอยู่นำป่า อย่าอยู่นาแดดฮ้อน ให้เจ้าย้อนโง่มา ให้เจ้าหวิดปากป่า ให้เจ้ามาไววอง อย่าอยู่ห้องนำทาม ให้เจ้างามมาอยู่มารวมหมู่นำกันนะ อ่อนเจ้าไปทางต่ำ ดินดำน้ำก่ำ ขวัญเจ้านำหมู่เนื้อ ปูลาพุ้นให้ต่าวมา นกจิบเขาสิตอด นกขอดสิคาบหนี ถึงเดือนปีจั่งออกจากเล้า สิเอาเจ้าไปหว่านนาทาง เจ้าสิงามกว่าเก่า เอาไปเว้า เอาไปไว้นาเล้าดงดอน คนอ่อนซ้อนตวงกอง เอาไปใส่นาห้องปลายทาง เอาเจ้ามาเป็นข้าวเปียก ให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ได้กินทานสืบต่อ เป็นน้อยหน่อศาสนา ให้เจ้ามาสามื้อนี้วันนี้ มาอยู่ในสาง มาอยู่ทางเล้าใหญ่ เบิ่งทางไกลสูตรแล้วงามหลาย ทางไกลหวายโตลายโคงโนง คอมันโก่งคือเกลียวเหล็กแหลม ตาเฮาแนมผลดีปีหน้า หมอสูตรว่าพราหมณ์สูตรขวัญมา เป็นราคาข้าวเหนียวข้าวเจ้า จังบอกกล่าวอุอะมนมา โภชนาภิชากะมังสาธุ องค์แม่เจ้าโพสพผู้เป็น